ไปจับที่กินเหลือเมื่อคืน กล่องสุ่มกอไก่หนึ่ง ลุ้นเงินหมื่นนะคะ ทักไลน์มาเลยโอนเงินมาเลย หนึ่งร้อยชิงเงินหมื่น เดี๋ยวช่างแต่งหน้าจะมาแต่งหน้า อีมิกิมึงโอนเงินมาเลย อย่ามาตอแหลโอนเงินมาเลยจบ เนี่ยกำลังจะให้คนไปส่งที่สะพานควายเนี่ยเขาขายสลาก ลอตเตอรี่เนี่ย เมื่อคืนเขาโอนเงินมาเลยจบ เนี่ยเดี๋ยวแม่กินข้าวเสร็จช่างแต่งหน้ามาจะให้เขาสอนแม่เรียกแก๊ปจะได้ถูกวินแถวนี้มันเหี้ยมันแพง ไม่มีแถมค่ะอีดอกทอง กูแถมให้บูมใจกระทะเพราะว่าเขาดีอะกู เข้าใจป่ะเขาจ้างกูไปรีวิวให้กูตั้งเจ็ดหมื่น แกะกุ้งให้กูกินพาจูงกูมาขึ้นรถจูงกูลงจากรถขึ้นไปข้างบนกลัวกูหกล้ม บูมมาเทยกระทะอ่ะน่ารักยิ่งกว่าลูกสาวกูอีก กูเลยแถมให้นางไปสิบสองก้อนขายนางแค่สองพันเองด้วยจะบอกให้รู้ไว้ ค่าส่งห้าร้อย อีมิกิมึงกูไม่รู้จักมึงค่ะ ไม่มีแถม นอกจากมึงมาเอาเองกูจะแถมให้มึงมาที่ร้านกูอะ มึงมาเอาเองมึงไม่ต้องเสีย ไม่ต้องเสียค่าส่งห้าร้อยด้วยกูแถมให้มึงสิบก้อนเอาป่ะอีโง่ ดีแต่ตอแหลดีแต่ตอแหล กูเกลียดแต่คนอย่างมึงตอแหลอย่างเดียว ไม่ลงมือทำไง ลุงพลขายจนจะหมดแล้ว ลุงพลเนี่ยขายจนจะหมดแล้ว มึงมาเอาเองเลย ถ้ามึงมาเอาเองอ่ะกูแถมให้มึงสิบก้อนสามพันแล้วแถมให้มึงสิบก้อนค่าส่งไม่ต้องจ่ายด้วยมาเอาเอง กูขี้เกียจแพ็ค เสียเวลากู อีกกายหน้าด้านอีกขอทานออนไลน์เอามาขายไม่ได้แจกอีกควายทั้งรักเย็ด กล่องสุ่มร้อยหนึ่งก็ซื้อใส่อีควาย เขาบอกจับหกพันสู่สิบห้าล้านก็แม่คิดไงดี มันทำให้คนมีแรงบันดาลใจไง จะได้มาเป็นแม่ค้าออนไลน์จะได้รวยกันทุกคนไง ไม่งั้นก็เหมือนอิมิกิ ตั้งแต่กูจับโบ มันไม่ซื้อจนตอนนี้กูขายไม่ได้แล้ว เพราะสบู่กูหมด นี่ล็อตใหม่ละ ถ้ามันยังงี่เง่าเดี๋ยวล็อตที่สองหมดมันก็ต้องรอไปอีกหกเดือน อิบิกิไงอีตอแหลเนี่ยเก่งแต่ตอแหล ธีรพัฒน์บอกว่าสุ่มแม่แพงแม่ซื้อข้าวได้ตั้งหลายวันไอ้สัตว์ร้อยเดียวบอกแพงก็ไม่ต้องซื้อพ่อมึงตาย เสียเวลากูมึงรู้แบบกูจ้างตากล้องวันนี้ตั้งสองพัน ควายไอ้โง่อันนี้ที่กูทำเนี่ยกูทำเพื่อลูกเพจให้ลูกเพจ คืนกำไรให้ลูกเพจไอ้ควายคนอย่างมึงไม่ต้องมาสั่งกูไม่ขายมึงไอ้สัตว์ คืนกำไรให้ลูกเพจกูที่ดูกู ควายไอสัตว์ อีมิกิไม่ขายช้างลากเกียน ใส่หัวไปดอกทองไม่ขาย รำคาญไอ้เหี้ยเนี่ย มึงถึงจนไม่มีจะแดกเนี่ย มาซื้อของได้แต่มาชวนคุย ไม่เอามาขอเซลฟี่ไม่เอากลัวติดโควิด ทีละปัดจะเสือกไอสัตว์ใส่หัวไปเดี๋ยวกูบล็อกมึงนะพ่อมึงตาย คนอย่างมึงไอ้เหี้ยไม่ต้องมาเดี๋ยวกูบล็อกเลยนะไอสัตว์ เขาบอกขนาดอยู่แล้วห้าสิบห้ากรัม ผมรู้แบบพัทยาเขาขายก้อนสี่ร้อยสี่สิบ อีกเวทีหนึ่งอีกกระเทยแก่มันขายสองร้อยยี่สิบอีสัตว์ กูเนี่ย ตอบแทน คืนกำไรให้พวกมึง ยังโง่อีกอีสัตว์ เดี๋ยวช่างมาแต่งหน้าเขาบอกก็ไปหาหมอมาสายหน่อย ก็เดี๋ยวไอ้ประยุทธ์มันก็ออกแล้ว ในวันที่ยี่สิบสองมันก็ยุบสภาลาออกแล้ว ไม่ได้ กูไม่ให้มึงเข้าร้านกูอีมิกิช้างลากเย็ดดอกทองอีเหี้ยใส่หัวไป ไม่ต้องเหยียบมาเลยค่ะไม่ต้อนรับ ไม่ต้อนรับ กายบอกรอพริกทอดกูไม่ได้ขายพริกทอดไอ้ควาย กูไม่ได้ขายพริกทอด อีมิกิแบบไม่ต้อนรับ เอฟ ซี เอฟ ซี อย่างมึงกูไม่อยากคบ เพราะมึงสันดานไม่ดี มาคอมเมนต์ป่วนทุกคลิปอีเหี้ยช้างลากเย็ด เขาเปิดร้านมาขายของไม่ได้เปิดร้านมาคุย ผมไม่ชอบคนมาคุยอ่ะกูเสียเวลาทำมาหากินของกู กินก๋วยจั๊บที่เหลือเมื่อคืนไง วิรัตแซ่ครูบอกพระอยากซื้อใช่ที่ไหนโยมโอนเงินมาเลยค่ะหลวงพี่ โอนเงินมาเลย เดี๋ยวโยมแม่ส่งไปให้ถึงที่วัด ส่งเคอรี่ ยี่สิบก้อนหนึ่งพันหลวงพี่โอนเงินมาเลยส่งฟรี อันนี้ค่ะ ช่องทางการชำระเงินเลขที่บัญชีศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีน่าจังจันจาโอนแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอท ลีน่า ดอท แก๊ง อันนี้ ไลน์ คิว อาร์ Code แคปหน้าจอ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 เลยค่ะ ยี่สิบก้อนหนึ่งพันส่งฟรียี่สิบก้อนหนึ่งพันส่งฟรีถ้าไม่ถึงยี่สิบก้อนค่าส่งหนึ่งร้อยซื้อกี่ก้อนก็ค่าส่งหนึ่งร้อยค่ะถ้าเป็นตัวแทนจำหน่ายก็ร้อยก้อน สามพัน ค่าส่งห้าร้อยแต่ถ้ามาเอาเองก็ไม่ต้องเสียค่าส่งค่ะ อืม โอนมาเลยค่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอค่ะกล่องสุ่มกล่องละหนึ่งร้อยบาทลุ้นเงินหนึ่งหมื่นบาทค่ะกล่องสุ่มกล่องละหนึ่งร้อยบาทลุ้นเงินหนึ่งหมื่นบาทนะคะสิ้นสุดวันที่หนึ่งกันยายนสิ้นสุดวันที่หนึ่งกันยายนค่ะ ตอนนี้กล่องสุ่มนะ มีคนอ่ะ สั่งมานะคะเป็นหมื่นกล่อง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 แล้วค่ะแพ็คไม่ทัน แพ็คไม่ทันเลย กอไก่หนึ่งหนึ่งร้อย ยังระบบยังไม่ได้ดูดนะเพราะว่าแม่ทำไม่เป็น สมัครแล้วแต่มันทำไม่ได้อ่ะ เดี๋ยวต้องใครที่เก่งๆมาสอนหน่อยเดี๋ยวให้ห้าร้อย ทำไม่เป็น อัมพัชราภา บอกว่าสนใจน้ำพริกลีน่าจังค่ะแม่หมดแล้วหมดแล้ว หนึ่งล้านกระปุกหมดแล้วค่ะตอนนี้ไม่ทำแล้วเพราะว่ามันทำไม่ได้ของมันแพง น้ำมันที่ทอดอะแพงที่หาย เคยซื้อขวดละสามสิบตอนนี้แม่งขวดนึงเจ็ดสิบกว่าขายไม่ได้แล้ว น้ำพริกลีน่าจังไม่ได้ทำแล้วค่ะหมดร้านกระปุกก็เลิกทำเลยค่ะ ทำไม่ได้ กูต้องบอกพวกมึงโง่ไง เวลากูมีอ่ะไม่ซื้ออีสัตว์ พอกูหมดจะซื้อจะซื้อเหมือนสบู่อ่ะตอนที่กูจัดโปรอ่ะพันก้อนสองพันอ่ะไม่ซื้ออีสัตว์พอตอนนี้กูขึ้นเป็นสามพัน จะมาต่อมันไม่ได้ของมันขึ้นราคา วัตถุดิบมันขึ้นราคา ถามว่าสบู่ทำให้ควยหอมหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวจะให้ดูค่ะ อีเหี้ยกำลังแดกข้าวก็ มันรบกวนอยู่นั่นน่ะเลยแดกไม่อร่อยเลย อืม นี่ค่ะ สบู่หน้าใสลีน่าจังสบู่หน้าใสลีน่าจังสบู่หน้าใสลีน่าจังก้อนละห้าสิบห้ากรัมห้าสิบบาทล้างหน้าลดสิวฝ้ากระจุดด่างดำทำให้หน้าใสเหมือนตูดเด็กล้างนมนมก็เด้งล้างจักแร้กลิ่นเต่าหายหมดล้างจิ๋มจิ๋มก็หอมผัวเยทั้งคืนล้างตูดตูดก็หายเหม็นตูดเด้งผัวเยเอามันล้างโคยโคยก็เรืองแสงเป็นสีชมพูล้างส้นตีนส้นตีนก็หายเหม็นล้างตัวตัวก็หอมคนเดินป่าโคยแข็งทุกคน อืม อ่ะแคปหน้าจอแคปหน้าจอเผื่อว่าคนจะ แคปไม่ทันคนแคปไม่ทันแคปหน้าจอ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 กสิกรไทยเลขที่บัญชีศูนย์ ศูนย์ ห้า หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แปด สอง แปด ศูนย์ชื่อบัญชีลีนาจังจันจาโอแล้วกรุณาส่งสลิปมาที่ ไลน์ แอดลีน่าดัดแก๊งนี่ไลน์ คิว อาร์ Code แคปเลยค่ะแคปเลยค่ะแคปเลยค่ะ มึงสั่งกอไก่หนึ่งมึงไม่โอนเงินมากูไม่ได้ส่งของให้มึงนะคะมึงต้องโอนเงินมาส่งชื่อที่อยู่ส่งสลิปมาทางไลน์เพราะว่าระบบดูดมันไม่ดูดกูทำไม่เป็น มันบอก สับแต่ว่าคุณแม่อย่าเอามึงอาบน้ำมึงไม่ได้สบู่ล้างหน้าเหรอ กูก็ใช้ก้อนเดียวหน้าจดตีน ล้างหน้าเสร็จก็ล้างนมล้างจักแร้ล้างตูดล้างจีมีล้างจีมีเสร็จล้างตูดล้างตูดแล้วก็แล้วก็ล้างส้นตีนแล้วก็ถูไปทั้งตัว มึงก็ดูเดี๋ยวเนี่ย หน้ากูหน้าสดอ่ะอายุหกสิบสามสิวฝ้าก็ไม่มี และผิวสวยเนี่ยเห็นไหมผิวสวยโชว์ผิวเลย มึงไม่จริงแม่พอเราสบู่มันหอมพอเราอาบน้ำตัวเราหอมผู้ชายผ่านเราได้กลิ่นตัวเราหอมโคยก็แข็งทั้งคืน ถ้ากลิ่นมึงสะอาด หอมผัวมึงก็เลียกลิ่นมึงทั้งคืน ส่วนนี้พวกกระเทย ต้องให้เขาเอาทางตูด มึงก็ไปล้างตูดตูดมันก็จะเด้งหายเหม็นใช่ไหมผัวมึงก็เจมึงแบบเอามันเลย อีบุษบงบอกว่าแม่ก็ดูดเองเลยค่ะเอาก็ดูดผัวอยู่ทุกวันค่ะเพราะผัวยังใช้สบู่หน้าใสลีน่าจังล้างโคยค่ะ ผัวฉันโคยเรืองแสงโคยเป็นสีชมพูค่ะ จิ๋มเป็นสีชมพูไง อ่าจิ๋มมึงสกปรกมีประจำเดือนทั้งเยี่ยวเหม็นจะตายห่า หมักหมมมึงก็สบู่หน้าใสลีน่าจางล้างล้างจิ๋มเลย เยี่ยวเสร็จก็ล้างขี้เสร็จก็ล้าง จิ๋มมึงก็จะสะอาดขี้ไคลออกหมด มันก็กลายเป็นสีชมพู อีโง่ ก็สบู่เนี่ยใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย ผู้ชายก็ล้างโคย ล้างตูด ล้างจักแร้ล้างหน้าล้างส้นตีนล้างตัว มันบอกโฆษณาเกินอีควายเกินตรงไหนไม่ได้เกิน เนี่ยโชว์หน้าสดอยู่นี่เห็นหรือเปล่า เดี๋ยวช่างแต่งหน้าจะมาแต่งหน้า มันบอกว่าโฆษณาเกินไม่ได้เกินเลย โง่ ฮะ กูโชว์ผิวขนาดนี้มึงดูซะเนี่ย นี่นี่นี่ นี่นี่เห็นนมไหมนมเนี่ย นมเนี่ยเด้งไหมอ่ะ โฆษณาเกินดูผิวแต่สวยไหมอ่ะเออโฆษณาเกินตรงไหน ไอสัตว์ไม่ซื้อแล้วอย่ามาพูดมากไอสัตว์ มึงโอนเงินมาเลยยี่สิบก้อนไปถูดูซิว่าโคยมึงจะเป็นสีชมพูไหมจิ๋มมึงจะเป็นสีชมพูไหมตูดมึงจะหายเหม็นไหมส้นตีนมึงจะหายเหม็นไหมจักแร้กินเต่ามึงจะหายไหม มึงลองดูสิไอสัตว์ดีกว่ามาคอมเมนต์พ่อมึงตาย